หากพูดถึงระบบขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายหนึ่งในอวัยวะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือไต ซึ่งไตเป็นอวัยวะที่ทำงานค่อนข้างหนัก เนื่องจากมีส่วนช่วยในการกรองของเสียออกจากเลือด และควบคุมสมดุลภายในร่างกาย ถ้าหากไตเราไม่แข็งแรง อาจจะส่งผลต่อโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้ วันนี้เราจะพามารู้จักผลิตภัณฑ์ MACCI นวัตกรรมเสริมอาหารชีวโมเลกุล โดยมีงานวิจัยรองรับ และได้รับการยืนยันจากการวิจัยทางการแพทย์แล้วว่า ช่วยสนับสนุนประสิทธิภาพการทำงานของไตให้ดีขึ้นได้ โดยในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ MACCI ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูไต ผลิตภัณฑ์โปรตีนเสริมเนื้อเยื่อ สำหรับคนเริ่มมีภาวะไตเสื่อม ที่ Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรารักษ์เมธา สิริวัฒนาวรากร ซี อี โอ ของผลิตภัณฑ์ MACCI และตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Alliance Pharma จำกัด พร้อมเภสัชกร ร่วมพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์ MACCI สำหรับผลิตภัณฑ์ MACCI ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูไตประกอบด้วย amino acid ที่เป็นสารอาหารพื้นฐานจำเป็นของร่างกายมนุษย์ มีทอรีน แอลอาร์จินีน โคลีน สาม ประสิทธิภาพ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยให้การทำงานของไตดีขึ้น อีกทั้งไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการตกค้างในไต และพิสูจน์ผลลัพธ์ได้ด้วยการวัดค่าบ่งชี้ประสิทธิภาพจากการทำงานของไต และได้รับการรับรองจาก อย.ให้จัดอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีความปลอดภัยสูง ทางนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์ MACCI เนี่ย มันเป็นเสริมอาหารเพราะฉะนั้นเมื่อมันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันเป็นอาหารมันไม่ใช่ยาดังนั้นจึงไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูไตให้ไตดีขึ้นและสำหรับคนที่ใช้ร่างกายมาอย่างสมบุกสมบันคนที่กินยามาเป็นจำนวนเยอะมากและบางคนที่อาจจะมีการดื่มสุราหรืออาจจะมีการใช้กินอาหารรสจัดมาเป็นเวลานานผลิตภัณฑ์ MACCI นี้ก็จะไปช่วยฟื้นฟูทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรงแล้วก็ทำให้ค่าของไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ท่านประธานบริษัท Alliance Pharmacy นะครับ ที่มอบ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับดรเมย์นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากอย.ในด้านความปลอดภัยและผลิตภัณฑ์ตัวนี้ <coughs> ได้มีการทดลองทำการวิจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ทั้งก่อนใช้ก็มีการตรวจเลือดหลังใช้ก็มีการตรวจเลือดผลปรากฏว่าทุกคนค่าของไตสูงขึ้นไตแข็งแรงขึ้นสามารถพิสูจน์ได้เป็นรูปธรรม คนที่สนใจต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ MACCI นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ MACCI ฟื้นฟูไต ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด แปด ครับ